พาส่องความน่ารักของขิงข้าวและโขง 3 ลูกเสือน้อยของกลาง ที่กำลังเติบโตอย่างน่ารักน่าเอ็นดู ภายใต้การดูแลของสวนสัตว์บึงฉวากจังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนอื่นต้องขอพาย้อนไปยังวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา ที่ได้มีการจับกุมการลักลอบค้าสัตว์ป่าในจังหวัดมุกดาหาร พร้อมยึดของกลางเป็นลูกเสือโคร่ง 4 ตัวอายุราว 2 เดือน เป็นเพศผู้ 2 ตัวและเพศเมีย 2 ตัว และได้มีการตั้งชื่อชั่วคราวว่า หุงอุ่นตุ๋นต้ม จากนั้นจึงได้เปลี่ยนชื่อให้เสือโคร่งทั้ง 4 ให้น่ารักมากขึ้น คือ ตัวที่ 1 เพศเมีย แต่เดิมชื่อว่าหุง ได้เปลี่ยนเป็นน้องมุกดา ตัวที่ 2 ก็เป็นเพศเมีย แต่เดิมชื่อว่าอุ่น ได้เปลี่ยนเป็นน้องสวรรค์ ตัวที่ 3 เป็นเพศผู้ แต่เดิมชื่อตุ๋น ก็เปลี่ยนเป็นน้องข้ามโขง ส่วนตัวที่ 4 เพศผู้ แต่ก่อนชื่อต้ม ก็ได้เปลี่ยนเป็นน้องข้ามแดน โดยที่มาของชื่อน้องเสือแต่ละตัวมีความหมายและที่มาคือ ชื่อมุกดาและสวรรค์เป็นชื่อของจังหวัดประเทศไทย และจังหวัดของประเทศเราที่อยู่ตรงข้ามกัน ส่วนข้ามแดนและข้ามโขง เป็นชื่อของการที่น้องเสือเดินทางไปมาระหว่างประเทศนั่นเอง ในช่วงแรก ลูกเสือทั้ง 4 ตัวอยู่ในการดูแลของคลินิกสัตว์ป่า ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 เพื่อรอเวลาให้ลูกเสือมีเขี้ยวและสามารถกินเนื้อสัตว์ได้ ก็จะถูกส่งไปที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าจุฬาภรณ์จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่นั้น ลูกเสือทั้ง 4 ปรับตัวได้ดี สุขภาพแข็งแรง กินเก่งร่าเริงสมวัย แต่แล้วในช่วงวันที่ 20 ธันวาคม 2565 ก็ได้เกิดข่าวเศร้าขึ้นมา โดยได้รับแจ้งว่าน้องข้ามแดนได้เสียชีวิตลงแล้ว สาเหตุเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากอาการปอดอักเสบเพราะอากาศหนาวเย็นมาก เลยทำให้เหลือลูกเสือเพียง 3 ตัวเท่านั้น ได้แก่น้องมุกดา น้องสวรรค์และน้องข้ามโขง วันเวลาผ่านไปเหล่าลูกเสือได้เริ่มโตขึ้น ทางเจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจร่วมกันและลงความเห็นว่าจะย้ายลูกเสือทั้ง 3 ตัวไปอยู่ที่ศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวากจังหวัดสุพรรณบุรี แทนสถานีเพาะเลี้ยงสุราภรณ์ เนื่องจากทางศูนย์บึงฉวากมีความพร้อมกว่าทั้งด้านเรื่องงบประมาณและบุคลากร ซึ่งจะเป็นการดีแก่ลูกเสือทั้ง 3 นั่นเอง จนเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2566 จึงได้เริ่มทำการย้ายบ้านให้ลูกเสือ โดยใช้เวลาระหว่างการเคลื่อนย้ายกว่า 8 ชั่วโมงด้วยกัน และในรุ่งเช้าของวันที่ 18 มกราคม ลูกเสือทั้ง 3 ก็ได้เดินทางมาถึงศูนย์บึงฉวากอย่างปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับได้ชื่อใหม่อีกครั้งเป็นตระกูลขอไข่ เพื่อให้ชื่อเข้ากับรุ่นพี่เสือโคร่งของกลางอย่างน้องขวัญที่เคยมีชะตากรรมแบบเดียวกันมาแล้ว โดยสวรรค์เปลี่ยนชื่อเป็นน้องขิง มุกดาเปลี่ยนเป็นน้องข้าว และข้ามโขงเปลี่ยนเป็นน้องโขง มาถึงวันนี้ ขิงข้าวและโขงปรับตัวได้เป็นอย่างดี ฉายแววความน่ารักน่าเอ็นดูให้เหล่า FC ได้เห็นกันอยู่เสมอ ล่าสุดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมที่จะถึงนี้ ทางทีมสัตวแพทย์ได้วางแผนเพื่อเตรียมฝังไมโครชิป เพื่อทำหลักฐานข้อมูลลูกเสือโคร่งให้แก่ทั้ง 3 แล้ว ส่วนใครที่อยากสมัครตัวเป็น FC 3 เสือตระกูลขอไข่ สามารถไปตามชมต่อกันได้ที่ Facebook สวนสัตว์บึงฉวากกันได้เลย